ในชีวิตของเราทุกคนย่อมเจอคนประเภทที่ชอบจับผิดอิจฉา และพยายามทำให้เรารู้สึกด้อยค่าบางครั้งพวกเขาอาจเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเรียน หรือแม้แต่คนรอบตัวที่คุณไม่คาดคิดแต่สิ่งที่หลายคนมักพลาดคือการปล่อยให้ความอิจฉา และพฤติกรรมลบเหล่านั้น มีอิทธิพลต่ออารมณ์ และความมั่นใจของตัวเอง จิตวิทยาได้พิสูจน์แล้วว่าคนที่พยายามสร้างความรู้สึกด้อยค่าให้ผู้อื่นมักมีความอ่อนไหว และไม่มั่นคงในตัวเองการที่เราไม่แคร์และยืนหยัดอยู่บนความมั่นใจของตัวเองจะเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุด ในการตอบโต้พวกเขา โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงหรือคำพูดที่ทำร้าย บทความนี้จะสอนคุณถึง7จิตวิทยาที่ทำให้คนที่อิจฉา และพยายามทำร้ายทางใจรู้สึกเจ็บปวดที่สุด ด้วยวิธีที่ชาญฉลาดเนียนและหนักแน่น เราจะเริ่มตั้งแต่การสร้างความมั่นใจในตัวเองจนถึงเทคนิคที่ทำให้คนเหล่านี้ ต้องหยุดคิดและทบทวน พฤติกรรมของตนเองถ้าคุณสามารถเข้าใจและปฏิบัติตามจิตวิทยาเหล่านี้ จะไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขารู้สึกเจ็บปวด แต่ยังช่วยให้คุณสงบมั่นคง และมีพลังทางใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์หนึ่ง รู้จักคุณค่าของตัวเองก่อนใคร สิ่งแรกที่ทรงพลังที่สุดคือการรู้จักและยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองคนที่อิจฉาจะพยายามหาจุดอ่อนเปรียบเทียบคุณกับคนอื่น หรือพูดถึงความผิดพลาดของคุณ เพื่อทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าแต่ถ้าคุณไม่แคร์และมั่นใจในตัวเองผลลัพธ์คือพวกเขาจะเจ็บปวดทางใจอย่างมากทำไมจึงสำคัญ การยอมให้ความคิดเห็น หรือการกระทำของคนอื่นมาบั่นทอนคุณค่าในตัวเองจะทำให้คุณตกเป็นเหยื่อความอิจฉา แต่การรู้จักคุณค่าในตัวเองจะทำให้คุณยืนหยัดอยู่เหนือความอิจฉา และไม่จำเป็นต้องตอบสนองวิธีฝึกหนึ่ง ทบทวนความสำเร็จของตัวเอง ลองจดบันทึกสิ่งที่คุณทำได้สำเร็จไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ การจดจำความสำเร็จเหล่านี้ช่วยให้คุณตระหนักถึงคุณค่าและความสามารถของตัวเอง2สร้างบทสนทนากับตัวเองพูดกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าฉันเก่งในแบบของฉัน การย้ำซ้ำบ่อยๆ จะช่วยปรับ mindset ให้มั่นคง3อย่าตัดสินตัวเองจากสายตาคนอื่น ความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้กำหนดคุณค่าในตัวคุณ พวกเขาอาจอิจฉาหรือไม่เข้าใจคุณดังนั้น อย่าปล่อยให้คำพูดของพวกเขาส่งผลต่อความมั่นใจของคุณ 4. ตั้งเป้าหมายส่วนตัว การโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญต่อคุณเองมากกว่าที่คนอื่น คิดจะช่วยให้คุณไม่ต้องสนใจพฤติกรรมอิจฉาของคนรอบตัวผลลัพธ์เมื่อคุณสามารถยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองคนที่อิจฉาจะรู้สึกเจ็บปวดทางใจ เพราะทุกความพยายามที่จะทำให้คุณสนใจหรือเปลี่ยนตัวเองล้มเหลวการไม่ตอบสนอง และยืนหยัดอยู่บนความมั่นใจของตัวเองเป็นอาวุธจิตวิทยาที่ส่งพลังที่สุดสรุปข้อที่ 1 รู้จักคุณค่าของตัวเองคือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้คนที่อิจฉาเจ็บปวดใจ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแค่มั่นคงในตัวเอง และไม่ยอมให้พวกเขากำหนดอารมณ์หรือความคิดของคุณ 2. เลิกตอบสนองต่อความอิจฉาเมื่อคุณเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองข้อถัดไปคือการเลิกตอบสนองต่อความอิจฉาของคนอื่นนี่คือหนึ่งในจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด เพราะพวกเขาต้องการ ปฏิกิริยา จากคุณหากคุณไม่ให้พลัง และความพยายามของพวกเขาจะกลายเป็นศูนย์ทำไมการไม่ตอบสนองถึงทรงพลัง 1. คนอิจฉาต้องการปฏิกิริยาพวกเขามีความรู้สึกด้อยค่าภายในใจ และพยายามหาช่องทางทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงหากคุณตอบสนองไม่ว่าด้วยความโกรธเสียใจหรือปกป้องตัวเอง พวกเขาจะได้รับความพึงพอใจว่าคุณตกเป็นเหยื่อ 2. ความเงียบคืออาวุธ การไม่ตอบสนองทำให้พวกเขาสับสน และรู้สึกเจ็บปวด เพราะพวกเขาคาดหวังให้คุณโต้กลับแต่คุณกลับนิ่ง และมั่นคงการที่คุณไม่สนใจหรือไม่ให้ความสำคัญคือการส่งสัญญาณชัดเจนว่าคุณเหนือกว่าอิจฉาของพวกเขา 3. สร้างความสงบในใจตัวเองเมื่อคุณไม่ตอบสนองคุณจะมีเวลาและพลังงานอยู่กับสิ่งที่สำคัญต่อคุณเองแทน ที่จะเสียเวลากับคนที่ไม่สนใจพัฒนาตัวเอง วิธีฝึกไม่ตอบสนอง 1. สังเกตอารมณ์ตัวเอง ก่อนจะตอบโต้คำพูดหรือพฤติกรรมอิจฉาของใครลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้สำคัญกับฉันจริงหรือ หากไม่สำคัญการปล่อยผ่านคือทางเลือกที่ดีที่สุด 2. ใช้เทคนิคเลี่ยงการเผชิญหน้า หลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องที่เสี่ยงต่อความขัดแย้ง ใช้รอยยิ้มอ่อนโยน หรือแค่พยักหน้าแทนการโต้ตอบ หากจำเป็นต้องพูดให้พูดแบบสั้นกระชับ และเป็นกลาง 3. ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่กว่าโฟกัสกับความสำเร็จและเป้าหมายของตัวเอง การเห็นคนอื่นอิจฉาแล้วคุณยังคงเดินหน้าทำสิ่งที่สำคัญต่อคุณคือความเจ็บปวดที่ทรงพลังที่สุดสำหรับพวกเขา4. ฝึกความอดทนทางใจคนอิจฉามักพยายามเร่งรีบ ให้คุณแสดงอารมณ์แต่ความอดทน และนิ่งสงบของคุณจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเครียด และรู้สึกอึดอัด เพราะความคาดหวังของพวกเขาล้มเหลวผลลัพธ์ของการไม่ตอบสนองพวกเขารู้สึกไร้พลัง เพราะความพยายามที่จะทำให้คุณโกรธหรือเสียใจล้มเหลวคุณจะสงบ และมั่นคงมากขึ้นมี เวลาสร้างชีวิตและความสำเร็จของตัวเอง ความเคารพและพลังของคุณเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องใช้อำนาจหรือคำพูดแรง สรุปข้อที่ 2 การไม่ตอบสนองต่อความอิจฉาเป็นเหมือนดาบที่คมที่สุด คุณไม่ต้องทำร้ายใครแค่สงบ และมั่นคงคนที่อิจฉาจะเจ็บปวดเอง และคุณจะมีชีวิตที่มีพลังทางใจมากขึ้น 3. ยิ่งคุณพัฒนาเงียบๆพวกที่อิจฉายิ่งเจ็บลึก ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอวดเสียงโชว์และเสียงเปรียบเทียบคนที่เงียบและทำได้จริง คือคนที่ทรงพลังที่สุด เพราะในขณะที่คนอื่นเอาเวลาไปพูดคุณกลับเอาเวลาไปเติบโตพัฒนาและสร้างผลลัพธ์จริงจิตวิทยาข้อนี้คือการใช้พลังของความเงียบ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นเครื่องมือทำให้คนที่อิจฉาคุณต้องเจ็บลึก โดยที่คุณไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียวทำไมการพัฒนาเงียบๆถึงทรงพลัง เพราะคนที่อิจฉาต้องการเห็นคุณล้มเหลว พวกเขาจะรู้สึกดีถ้าคุณยังอยู่ที่เดิม แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขากลับเห็นคุณค่อยๆเติบโต มีความสุขขึ้นดูดีขึ้น และประสบความสำเร็จมากขึ้นทั้งหมด โดยที่คุณไม่พูดอะไรเลย นั่นคือความเงียบที่ดังที่สุดสำหรับพวกเขา คนที่อิจฉาไม่ได้กลัวว่าคุณจะพูดมาก แต่กลัวว่าคุณจะทำได้จริง วิธีใช้จิตวิทยาข้อนี้ในชีวิตจริง1เงียบแต่ทำให้ผลลัพธ์พูดแทนอย่ารีบประกาศเป้าหมายของคุณให้ใครรู้มากเกินไป โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณแทนที่จะบอกว่า ฉันจะทำให้ได้ ให้คุณแค่ทำมันให้สำเร็จ แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทนตัวคุณ เพราะไม่มีอะไรทำร้ายคนอิจฉาได้เจ็บเท่ากับการเห็นคุณสำเร็จจริงๆ 2 พัฒนาในสิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงถ้าพวกเขาคิดว่าคุณไม่มีทางทำได้จงทำในสิ่งนั้น ให้ได้ยิ่งพวกเขาประเมินคุณต่ำเท่าไรความสำเร็จของคุณจะยิ่งเป็นเหมือน มีดจิตใจที่กรีดความอิจฉาในใจพวกเขาอย่างแผ่วเบาแต่ลึก 3. ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องแก้ตัว เวลามีใครพยายามพูดให้คุณดูด้อย หรือดูเหมือนไม่คู่ควรอย่าตอบอย่าชี้แจง เพราะการชี้แจงคือการยอมรับว่าคำพูดของเขามีอำนาจ แค่เงียบแล้วใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะเวลาจะเผยให้เห็นทุกอย่างว่าใครแค่พูดกับใครที่ทำได้จริง 4. ใช้ความสำเร็จเล็กๆเป็นแรงขับคุณไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จใหญ่ ในทันทีเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณพัฒนาได้เช่นสุขภาพดีขึ้นเก่งขึ้นในงานดูดีขึ้นในสายตาตัวเอง คนที่อิจฉาจะรู้สึกหน่วงและสับสน เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงดูดีขึ้นโดยไม่ต้องอธิบาย จิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ คนที่อิจฉาต้องการความสนใจ แต่คุณกลับใช้พลังทั้งหมดไปกับการเติบโตของตัวเอง พวกเขาจึงรู้สึกเหมือนกำลังถูกลืม และไม่มีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในวงชีวิตของคุณอีกต่อไปยิ่งคุณเงียบพวกเขายิ่งเดายิ่งคุณนิ่ง พวกเขายิ่งร้อน และยิ่งคุณเติบโตพวกเขายิ่งเจ็บนี่คือจิตวิทยาของการไม่แคร์แต่พัฒนา ที่ทำให้คุณสง่างามขึ้นในขณะที่พวกเขาจมอยู่กับอารมณ์ลบผลลัพธ์ของการพัฒนาเงียบๆคุณได้ชีวิตที่สงบขึ้น เพราะไม่ต้องแข่งขันกับใคร คุณกลายเป็นแรงบันดาลใจแบบไม่ตั้งใจสำหรับบางคนที่มองคุณด้วยความชื่นชม และที่สำคัญคนที่เคยอิจฉาคุณจะเริ่มหลีกเลี่ยงการพูดถึงคุณ เพราะทุกครั้งที่เห็นคุณเติบโตมันคือการเตือนความล้มเหลวของพวกเขาเองสรุปข้อที่ 3 จงพัฒนาเงียบๆอย่าพยายามอธิบายหรืออวดให้ใครเห็น ให้ผลลัพธ์และเวลาพูดแทนคุณ เพราะไม่มีสิ่งใดเจ็บปวดกว่าการเห็นคนที่เคยถูกดูถูกกลับประสบความสำเร็จอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย 4. ยิ่งคุณนิ่งได้มากเท่าไรเขายิ่งร้อนใจมากเท่านั้น ในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเรียนหรือคนในวงสังคมเดียวกันคนที่อิจฉามักจะทดสอบ คุณอยู่ตลอดพวกเขาพูดจาเหน็บแนมเปรียบเทียบหรือตั้งคำถามให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อหาคำตอบแต่เพื่อดู ปฏิกิริยาของคุณ เพราะในเชิงจิตวิทยาคนที่อิจฉาอยากเห็นคุณหลุดอยากเห็นคุณโมโหอยากเห็นคุณรู้สึกแพ้เพื่อจะได้รู้สึกเหนือกว่าแม้เพียงชั่วคราว แต่จงจำไว้ว่ายิ่งคุณนิ่งได้มากเท่าไรเขายิ่งเจ็บลึกและร้อนใจมากเท่านั้น จิตวิทยาของความนิ่งที่ทำให้ใจคนอิจฉาร้อน 1. ความนิ่งคือการไม่ยอมให้พวกเขามีอำนาจเหนืออารมณ์ของคุณ เมื่อคุณตอบสนองคุณยอมให้เขาควบคุมคุณทางอารมณ์แต่เมื่อคุณนิ่งเขาจะรู้ทันทีว่า เขาไม่มีอิทธิพลอะไรเหนือคุณเลย ซึ่งในมุมจิตใจมันคือความพ่ายแพ้อย่างเจ็บลึกที่สุดสำหรับคนที่อยากชนะ 2. ความนิ่งคือสัญญาณของคนที่มีพลังในตัวเอง คนที่มีพลังภายในจะไม่รีบไม่แก้ตัวไม่พูดมาก พวกเขาแค่ยิ้มแล้วมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ จิตใจแบบนี้ทำให้คนอิจฉารู้สึกเหมือนตัวเอง เล็กลง โดยอัตโนมัติ 3. ความนิ่งคือการสะท้อนความมั่นคง คนที่อิจฉาจะพยายามทำให้คุณสั่นไหว เพื่อให้พวกเขารู้สึกว่ามีค่า แต่เมื่อคุณไม่สั่นไหวเลยพวกเขาจะเริ่มสงสัยในตัวเองทำไมเขาไม่โกรธ ทำไมเขาไม่ตอบกลับ หรือจริงๆ แล้วเขาเหนือกว่าเรากันแน่ คำถามเหล่านี้จะหมุนวนในหัวพวกเขาและกลายเป็นความร้อนใจเงียบๆที่ทำร้ายใจเขาเองวิธีฝึกความนิ่งให้กลายเป็นอาวุธทางจิตใจ 1. ควบคุมอารมณ์ก่อนปากพูดหรือโพสต์อะไรออกไป เมื่อใครพูดกระแทกหรือโพสต์จิกกัดอย่าตอบกลับทันที ลองนับ1 ถึง 10 ในใจหรือเงียบไว้ก่อน 24 ชั่วโมง เพราะคำพูดที่มาจากอารมณ์จะทำให้คุณเสียพลังโดยเปล่าประโยชน์ 2. ฝึกสังเกตไม่ใช่ตอบโต้ เวลามีใครพูดเหน็บแนมให้คุณ สังเกต แทนที่จะตอบกลับ พิจารณาดูว่าเขาพูดแบบนั้น เพราะอะไรความอิจฉาความกลัวหรือความไม่มั่นคงของเขาเอง เมื่อคุณเข้าใจเบื้องหลังคุณจะรู้ว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะต้องโกรธ3ใช้สายตาและท่าทางแทนคำพูด รอยยิ้มบางเบาแววตานิ่งๆ และท่าทีมั่นคงคือสิ่งที่ทำให้คนอิจฉาเจ็บที่สุด เพราะมันแปลว่าคุณไม่เพียงไม่แคร์แต่ยังเหนือกว่าในพลังใจ4ฝึกสมาธิหรืออยู่กับตัวเองให้บ่อย ยิ่งคุณอยู่กับตัวเองได้ดีคุณจะนิ่งกับโลกภายนอกได้ง่าย เพราะจิตใจที่เต็มแล้วจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดของใคร ผลลัพธ์ของความนิ่ง คุณจะกลายเป็นคนที่ดูมีพลังอย่างลึกลับคนรอบตัวจะเริ่มรู้สึกเกรงใจคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพูด พวกที่อิจฉาจะค่อยๆถอยห่างเอง เพราะอยู่ใกล้คุณแล้ว รู้สึกอึดอัดไม่สามารถทำให้คุณหลุดได้ คุณจะได้พลังคืนกลับมาเพราะไม่ต้องสิ้นเปลืองอารมณ์กับสิ่งไร้ค่าจิตวิทยาเชิงลึก ทำไมคนอิจฉาถึงร้อนใจเมื่อคุณนิ่ง ในสมองของคนอิจฉาจะมีการหลั่งสารโดปามีนทุกครั้งที่เห็นคนอื่น ตกต่ำ หรือโกรธต่อ เพราะมันทำให้เขารู้สึกเหนือกว่าแต่เมื่อคุณไม่ให้ปฏิกิริยาสารโดปามีนนี้จะไม่ถูกหลั่ง เขาจะรู้สึกหงุดหงิดเครียดและไม่สบายใจ นั่นคือสาเหตุที่ความนิ่งของคุณกลายเป็นความทรมานในใจของพวกเขาสรุปข้อที่ 4 จงนิ่งให้ได้มากที่สุด เพราะความนิ่งคืออาวุธที่คมและสง่างามที่สุด มันไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการยืนยันว่าคุณเหนือกว่า ทั้งในความคิดและพลังใจ และยิ่งคุณนิ่งมาก เท่าไรคนที่อิจฉาคุณจะยิ่งรู้สึกเล็กลงและร้อนรนในใจมากเท่านั้น 5. ยิ่งคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขายิ่งทรมาน ในเชิงจิตวิทยา ความสุขของคุณ คือสิ่งที่ทำให้คนที่อิจฉาทรมานที่สุด เพราะหัวใจของความอิจฉาคือ ความเปรียบเทียบ คนที่อิจฉาไม่อยากเห็นคุณเหนือกว่า ไม่อยากเห็นคุณยิ้ม ไม่อยากเห็นคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแม้คุณจะไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยก็ตามดังนั้น เวลาคุณไม่แคร์แล้วกลับใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขเท่ากับคุณกำลังใช้ จิตวิทยาเชิงบวกที่ทรงพลังที่สุดในการเอาชนะพวกเขา โดยไม่ต้องต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียว ทำไม ความสุขถึงทำให้พวกเขาเจ็บหนึ่ง เพราะมันคือสิ่งที่เขาไม่มี คนที่อิจฉาคุณไม่ได้อยากได้สิ่งที่คุณมีเท่ากับอยากรู้สึกดีเท่าคุณ แต่ในใจลึกๆพวกเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองความรู้สึกเปรียบเทียบ และความไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง เมื่อเห็นคุณหัวเราะได้มีความสุขได้และยังคงเดินหน้าชีวิตอย่างสบายๆพวกเขาจะรู้สึกเจ็บปวด เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาอยากมีแต่ไม่มีทางได้ 2. เพราะความสุขของคุณคือการตอกย้ำความล้มเหลวของเขาทุกครั้งที่เขาพูดจาเหน็บแนมคุณแต่คุณยังยิ้มและยังดูดีขึ้น และยังใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจเขาจะรู้สึกเหมือนทุกคำพูดของตัวเอง ไม่มีผลอะไรเลยความรู้สึกไร้อำนาจแบบนี้คือสิ่งที่เจ็บที่สุดสำหรับคนที่อยากควบคุมผู้อื่น ทางอารมณ์ 3 เพราะคุณไม่ได้เล่นเกมเดียวกับเขา คนที่อิจฉาต้องการให้คุณเข้าร่วมในเกมของการเปรียบเทียบ แต่คุณกลับเดินออกจากเกมนั้นแล้วไปใช้ชีวิตในสนามของตัวเอง ความแตกต่างนี้ทำให้เขาแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม วิธีใช้จิตวิทยาข้อนี้ในชีวิตจริง 1. ใส่ใจความสุขของตัวเองให้มากกว่าคำพูดคนอื่น อย่าใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ใช้ชีวิตเพื่อให้คุณมีความสุขจริงๆ เช่น ได้ทำในสิ่งที่รักดูแลตัวเองออกกำลังกาย หรืออยู่กับคนที่ทำให้ใจสงบ เพราะไม่มีอะไรทำร้ายคนอิจฉาได้แรงเท่ากับการที่คุณไม่สนใจเขาเลยแต่กลับมีความสุขกว่าเดิม 2. ยิ้มในวันที่พวกเขาอยากเห็นคุณร้องไห้ จงยิ้มเมื่อถูกพูดเหน็บจงยิ้มเมื่อถูกดูถูก เพราะรอยยิ้มของคุณคือกรอบป้องกันทางจิตใจที่แข็งแกร่ง และเป็นมีดอ่อนๆที่กรีดใจคนอิจฉาอย่างแผ่วเบาแต่ลึกจนเขาทนไม่ได้3อย่าแสดงความแค้นหรือการตอบโต้ การตอบโต้ทำให้คุณอยู่ในสนามเดียวกับพวกเขา แต่การนิ่งแล้วยิ้มทำให้คุณดูเหนือชั้นกว่า คนอิจฉาเกลียดที่สุดคือการที่คุณดูมีความสุขกว่า โดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย 4. ใช้พลังความสุขเป็นแรงผลักดัน ใช้ความสุขของคุณเป็นแรงผลักในการพัฒนาตัวเองต่อ ยิ่งคุณเติบโตยิ่งคุณมีชีวิตดีขึ้น พวกเขายิ่งรู้สึกเหมือนโดนส่องกระจกที่สะท้อนความล้มเหลวของตัวเองกลับไปจิตวิทยาเชิงลึกของความสุข สมองของคนเรามีระบบเปรียบเทียบอัตโนมัติ Social Comparison Theory ซึ่งทำงานตลอดเวลาคนอิจฉาจะเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนที่ดูดีกว่าอยู่เสมอแต่เมื่อเขาเห็นว่าคุณไม่เพียงดีกว่าแต่ยังมีความสุขมากกว่า ระบบนี้จะทำงานจนเกิดความไม่พอใจในตัวเองแบบรุนแรงดังนั้น การที่คุณใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขโดยไม่พูดไม่อวด ไม่สนใจเขาคือการทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกด้อยค่า ของอตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งคือความเจ็บปวดที่แท้จริง ผลลัพธ์ของการเลือกมีความสุขคุณมีพลังบวกที่ปกป้องตัวเองจากคำพูดลบ คุณกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนดีๆรอบตัวที่เห็นว่า คุณไม่ต้องทำร้ายใครก็มีความสุขได้พวกที่อิจฉาจะค่อยๆถอยห่างเพราะยิ่งอยู่ใกล้คุณเขาจะยิ่งรู้สึกทุกข์ 6. เงียบให้มีพลัง เพราะความเงียบคือการเอาคืนที่เจ็บที่สุด ในจิตวิทยาความสัมพันธ์มีหลักหนึ่งที่ทรงพลังมากคือยิ่งคุณเงียบได้ในเวลาที่เขาคาดหวังให้คุณโต้กลับคุณจะยิ่งควบคุมสถานการณ์ได้เหนือกว่า และในทางกลับกันสำหรับพวกที่อิจฉาพวกที่ชอบพูดแขวะหรือคอยจับผิดคุณอยู่เสมอ ไม่มีอะไรทำให้พวกเขาเจ็บเท่ากับ การที่คุณไม่ตอบไม่อธิบาย และไม่ลดตัวไปเล่นเกมเดียวกับพวกเขา พวกคนอิจฉาไม่ได้อยากรู้ความจริงพวกเขาอยากเห็นคุณเสียศูนย์ อยากเห็นคุณหลุดอยากให้คุณตอบโต้อย่างโกรธ หรือโมโหเพราะนั่นคือสัญญาณว่าพวกเขามีอำนาจเหนือตัวคุณ แต่เมื่อคุณเลือกจะนิ่งยิ้มบางๆแล้ว ปล่อยให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นในใจพวกเขาคือความร้อนรุ่มความสับสน และความเจ็บปวดจากการไม่ได้รับพลังจากคุณ จิตวิทยาของความเงียบที่ฆ่าความอิจฉาอย่างเลือดเย็นความเงียบไม่ใช่การหนีปัญหาแต่มันคือการเลือกสนามรบที่คุณจะชนะ คนฉลาดทางอารมณ์รู้ดีว่าคำพูดบางคำไม่จำเป็นต้องพูดเพราะการตอบกลับอาจทำให้คุณดูเหมือนอยู่ในระดับเดียวกับคนที่อยากลากคุณลงไปเล่นในโคลน ในทางจิตวิทยาเมื่อคุณไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า สมองของอีกฝ่ายจะเริ่มสับสน และรู้สึกสูญเสียการควบคุมพวกเขาจะเริ่มคิดซ้ำๆว่าทำไมเขาไม่พูดอะไร เขากำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าเขาไม่สนใจฉันเลยจริงๆ คำถามเหล่านี้จะกลายเป็นไฟที่เผาใจพวกเขาเพราะสิ่งที่คนอิจฉาเกลียดที่สุดคือการถูกเพิกเฉย ยิ่งคุณนิ่งนานเท่าไหร่พวกเขายิ่งรู้สึกว่าความพยายามของตัวเองไร้ค่า การเงียบที่มีพลังไม่ใช่การเก็บกดแต่คือการควบคุม หลายคนเข้าใจผิดว่าการเงียบคือการอ่อนแอหรือการยอมแพ้แต่แท้จริงแล้ว คนที่เงียบอย่างมีพลังคือคนที่ รู้ว่าคำพูดของตัวเองมีค่าเกินกว่าจะใช้ในสถานการณ์ไร้สาระ คุณเลือกจะพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็นคุณเลือกจะอธิบายเฉพาะกับคนที่ฟังด้วยใจ และคุณเลือกจะเงียบเมื่ออีกฝ่ายพูดจากที่มาจากความอิจฉาไม่ใช่เหตุผล ลองสังเกตดูสิคนที่มีพลังทางใจสูงมักพูดน้อยแต่ทุกคำของพวกเขามีน้ำหนัก ในขณะที่คนอิจฉามักพูดเยอะแต่ไร้เนื้อหา เพราะสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่การเข้าใจแต่คือ การทำลายสมาธิของคุณ จิตวิทยา การถอนพลังจากคนอิจฉา เวลาที่คุณโต้ตอบกับคนอิจฉาคุณกำลังให้พลังแก่เขาโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อคุณเงียบคุณกำลังดึงพลังนั้นกลับมา และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนอิจฉาเจ็บปวดที่สุด เพราะเขาไม่สามารถควบคุมคุณได้อีกต่อไป ลองนึกภาพว่ามีคนพูดแขวะคุณต่อหน้า คุณเพียงแค่ยิ้มบางๆแล้วหันไปทำอย่างอื่น ทันทีที่คุณไม่ตอบเขาจะรู้สึกเหมือนกำปั้นที่ชกไปโดนอากาศ มันคือความรู้สึกของการพ่ายแพ้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร เลยวิธีใช้ความเงียบให้มีพลังทางจิตวิทยา 1. หายใจลึกก่อนตอบทุกครั้งที่ถูกยั่วอารมณ์สมองส่วนเหตุผล จะกลับมาทำงานอีกครั้งในไม่กี่วินาทีทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ 2. ฝึก รอยยิ้มที่รู้ทัน ยิ้มเล็กๆ แบบไม่เยาะเย้ยแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจมันคือสัญญาณให้เขารู้ว่า คุณไม่ตกอยู่ในเกมของเขา 3. เลือกพูดเฉพาะเวลาที่มีประโยชน์ ไม่ตอบทุกอย่างไม่อธิบายทุกเรื่องปล่อยให้คนอิจฉาจมอยู่กับคำถามในหัวตัวเอง 4. ใช้ผลลัพธ์ของคุณเป็นคำตอบความสำเร็จของคุณคือเสียงที่ดังกว่าคำพูดใดๆทั้งหมดความเงียบ คือศิลปะของคนที่เหนือกว่าในโลกจิตวิทยา คนที่สามารถควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้คือคนที่มีอำนาจทางอารมณ์สูงสุด และในโลกแห่งความจริงคนที่นิ่งได้ในเวลาที่ทุกคนอยากให้คุณระเบิดคือคนที่ชนะ โดยไม่ต้องสู้ 7. เดินหน้าต่ออย่างเงียบๆแต่ให้ชีวิตพูดแทนคุณ สิ่งที่ทำให้พวกที่ริษยาและอิจฉาเจ็บปวดที่สุด ในระยะยาวไม่ใช่คำพูดของคุณไม่ใช่การตอบโต้ใดๆแต่คือ การที่คุณประสบความสำเร็จต่อไปโดยไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเลย ในจิตวิทยาความสัมพันธ์เชิงพลังเราเรียกสิ่งนี้ว่า Silent Growth การเติบโตอย่างเงียบๆโดยไม่ต้องอวดไม่ต้องโชว์ไม่ต้องตะโกนบอกใครว่าฉันชนะเพราะความสำเร็จจริงๆมันมีพลังในตัวของมันเอง มันทำให้ทุกคนเห็นโดยที่คุณไม่ต้องอธิบาย คนอิจฉาอยากเห็นคุณหยุดอยากเห็นคุณท้ออยากเห็นคุณมัวหมกมุ่น อยู่กับคำพูดของพวกเขาแต่เมื่อคุณกลับใช้เวลาเหล่านั้นในการพัฒนาตัวเองเดินหน้าต่อและใช้ชีวิตอย่างสงบมันจะทำให้พวกเขาทรมานใจอย่างที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยจิตวิทยาของการเติบโตที่เงียบแต่แรง คนที่มีพลังภายในสูงจะไม่ใช้เวลาตอบสนองคนที่อิจฉาเพราะรู้ว่าทุกนาทีที่เสียไปคือการให้อำนาจคนเหล่านั้นพวกเขาเลือกจะหันหลังกลับและใช้พลังทั้งหมดไปกับการสร้างสิ่งใหม่ ให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นงานที่ดีขึ้นร่างกายที่แข็งแรงขึ้นความคิดที่นิ่งขึ้นหรือแม้แต่ชีวิตที่สงบขึ้น และนี่คือสิ่งที่คนอิจฉารับไม่ได้มากที่สุดเพราะพวกเขาใช้พลังทั้งหมดไปกับการพูดถึงคุณในขณะที่คุณใช้พลังทั้งหมดไปกับการพัฒนาตัวเอง วันหนึ่งความต่างนั้นจะชัดเจนจนพวกเขามองคุณแล้ว รู้สึกแพ้ในใจโดยอัตโนมัติ ยิ่งคุณนิ่งยิ่งมีอิทธิพลทางใจในทางจิตวิทยามนุษย์ยิ่งคนหนึ่งสงบมากเท่าไรเขายิ่ง น่าเกรงขามในจิตใจมากขึ้นเท่านั้น เพราะความนิ่งเป็นสัญญาณของการควบคุมตนเอง และคนอิจฉาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้พวกเขาใจร้อนพูดโดยอารมณ์ตัดสิน จากความรู้สึกพวกเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณยังเดินต่อได้ โดยไม่สั่นไหว แต่ลึกๆในใจเขารู้คุณแข็งแกร่งกว่าดังนั้น การเดินหน้าของคุณแม้ช้าแต่มั่นคงมันคือการ ตอกย้ำความพ่ายแพ้ ทางจิตใจให้พวกเขารู้สึกทุกวัน โดยที่คุณไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียววิธีใช้ชีวิต ให้พูดแทนคุณ ทางจิตวิทยาแห่งความเหนือกว่า 1. ตั้งเป้าหมายเฉพาะของตัวเองอย่าทำอะไรเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นแต่ทำเพราะมันคือ เส้นทางของคุณเอง 2. เก็บเงียบเวลาได้ดีเพราะความลับของพลังคือ การไม่เปิดเผยทุกอย่างในตอนนี้ ให้ผลลัพธ์ในอนาคต พูดแทน 3. ขอบคุณคนที่อิจฉาในใจ เพราะพวกเขาคือแรงผลักที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นแม้พวก เขาไม่รู้ตัว4. รักษาความสงบในใจให้มั่นคง 7. เดินหน้าต่ออย่างเงียบๆแต่ให้ชีวิต พูดแทนคุณสิ่งที่ทำให้พวกที่ริษยาและอิจฉาเจ็บปวดที่สุด ในระยะยาว ไม่ใช่คำพูดของคุณไม่ใช่การตอบโต้ใดๆ แต่คือ การที่คุณประสบความสำเร็จต่อไปโดยไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเลย ในจิตวิทยาความสัมพันธ์เชิงพลังเราเรียกสิ่งนี้ว่า Silent Growth การเติบโตอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องอวด ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องตะโกนบอกใครว่า ฉันชนะ เพราะความสำเร็จจริงๆ มันมีพลังในตัวของมันเอง มันทำให้ทุกคนเห็นโดยที่คุณไม่ต้องอธิบาย คนอิจฉาอยากเห็นคุณหยุดอยากเห็นคุณท้ออยากเห็นคุณมัวหมกมุ่น อยู่กับคำพูดของพวกเขาแต่เมื่อคุณกลับใช้เวลาเหล่านั้น ในการพัฒนาตัวเองเดินหน้าต่อและใช้ชีวิตอย่างสงบมันจะทำให้พวกเขาทรมานใจ อย่างที่คุณไม่ต้องทำอะไร เลยจิตวิทยาของการเติบโตที่เงียบแต่แรง คนที่มีพลังภายในสูงจะไม่ใช้เวลาตอบสนองคนที่อิจฉา เพราะรู้ว่าทุกนาทีที่เสียไปคือการให้อำนาจคนเหล่านั้น พวกเขาเลือกจะหันหลังกลับและใช้พลังทั้งหมด ไปกับการสร้างพระเมื่อคุณไม่หวั่นไหวคุณจะไม่หลงเข้าไปอยู่ในวงจรของการพิสูจน์ตัวเองต่อใครอีกเลย จิตวิทยาแห่งการไม่แคร์ที่ทำให้คนอิจฉาใจเจ็บปวด อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่อยากเห็นคุณดีขึ้น เพราะในทางจิตวิทยายิ่งคุณพยายามอธิบายมากเท่าไรคุณยิ่งเสียพลังให้กับคนที่ไม่เคยตั้งใจฟัง สิ่งที่คุณต้องทำคือ นิ่งให้เหนือกว่า ให้ความสำเร็จของคุณเป็นคำตอบให้ความสุขของคุณเป็นการเอาคืน และให้ความเงียบของคุณเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเจ็บปวด โดยไม่ต้องแตะต้องแม้แต่นิดเดียวจำไว้คนที่เกลียดคุณที่สุด ไม่ได้กลัวว่าคุณจะโกรธ แต่กลัวที่สุดคือ คุณไม่แคร์เขาอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณไม่แคร์คุณเป็นอิสระ และเมื่อคุณเป็นอิสระคุณอยู่เหนือพวกเขาอย่างสมบูรณ์